สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดป้าบูหลันได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน V2 โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า น่าประหลาดใจที่ FC จำเลยมองไม่เห็นความไม่พอเพียงในตัวในใจของสองผัวเมียคู่นี้ มองไม่เห็นความไม่หนักแน่นแน่วแน่ มีชีวิตเหมือนขี้ลอยน้ำ รอวันแตกกระจายพวกเขาไม่เคยวางแผนชีวิต แต่คิดแผนสร้างภาพสร้างคอนเทนต์ได้เก่งฉกาจ ก่อนไปหวังเยี่ยมเพราะผิดหวังในคำพิพากษา ก็ถล่มถลุยสร้างบ้านเติมต่อไปเรื่อย ทำแล้วทุบทุบแล้วทำจนบ้านไม่เป็นทรงบ้าน ทำสร้างเหมือนคนตายอดตายอยากคับแค้นกับอดีต ที่ไม่มีปัญญาหาฝาบ้านคุ้มฝนให้ลูกเมียพอไปวังเยี่ยมก็ขนของไปสร้างไปรกทางโน้นบอกว่าทางนี้คงปล่อยไว้อย่างนี้ สร้างวังเยี่ยมพอได้ซ่วม ลงมือก่อนไม่ถามใครสักคำว่าสร้างได้ไหมอย่างไร เตรียมจะย้ายเอาบ้านนกดาวไปลงพอมีคำตอบว่าไม่ได้นะก็ขนจากวังเยี่ยมกลับมาทำต่อที่กกอกสั่งงานให้กับยูทูบเบอร์พอมีคอนเทนต์กลับมาสั่งทุบ ถ้าคนเรามันพอเพียงทำตามพ่อหลวงจริงๆอย่างที่อวดอ้างจะต้องรู้ว่าไอ้ขนถังขี้โลเปล่า ขนขยะจากกกอกไปทิ้งวังเยี่ยมพากันจัดขบวนไปไปมามา รถหลายคันนี่มันสิ้นเปลืองบ้าบอขนาดไหนวันๆมีแต่คอนเทนต์ขับรถไปซื้อของไม่รู้กี่รอบแบบนี้เรียกพอเพียงใช่หรือไม่ ดูช่องว่างตรงนี้สร้างผนังห้องมาติดรั้วกลายเป็นผนังสองชั้นรั้วชั้นหนึ่งผนังห้องชั้นหนึ่งจะใส่หน้าต่างก็กลัวจะไม่ปลอดภัยเลยจะใส่ลูกกรงอีกชั้นกันใครทุบหน้าต่างคือถ้าคนมันมีสติดีมีความคิดพอเพียงข้างนอกก็เป็นลูกกรงอยู่แล้ว มันจะอันตรายตรงไหนแต่ก่อนอยู่มาจนลูกโตก็ไม่มีฝาบ้านไม่คิดว่ามันจะอันตรายเพิ่งจะกลัวเมื่อมีเด็กมาตายบนภูเขาแล้วตัวเองกับเมียตกเป็นจำเลยในคดีฆ่าเด็กนี่แหละแปลกไหมเพราะมีเด็กตายไชย์พลเลยได้เป็นบอสของยูทูบเบอร์เพราะมีเด็กตายสมพรเลยได้เป็นนายหญิงของเมเดและเน่งเพราะน้องสาวตาย มนโอมจึงได้มีคอมพิวเตอร์เล่นเกมและกลายเป็นเทวดาน้อยที่คนกกอกต้องยกย่อง ขนาดด่านายจิมมี่ว่าเสือกก็ยังได้เพราะมีเด็กตาย หลายคนได้บ้านใหม่ได้รางวัลได้หากินอย่างชีพเลี้ยงครอบครัวเพราะมีเด็กตายทุกคนจึงค้นหาแสงแต่น้อยคนจะถามหาความจริง หลังจากที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า เมื่อคืนล้อมวงกินข้าวที่วังเยี่ยมลูกทั้งสองวางมือถือได้เฉยคอนเทนต์เขาดีจริง รอชมภาพของป้ายานคู่กับทนายตั้มของเรานะคะ จะก่ออิฐทำไมเยอะแยะหรือว่าจะทำตัวให้ชินเหมือนอยู่ในคุกพะนะ แทนที่จะหากินแบบเมื่อก่อนขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าไป ดันไปโง่โดนเขาหลอกให้ลงทุนแถมตอนนี้ไม่สนใจธุรกิจหันมาทุบๆสร้างๆสิ่งที่ทำอยู่เหมือนตำน้ำพริกละลายแม่น้ำมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรขึ้นมาเลยสู้อยู่นิ่งๆทำมาหาแดกไปสิดีกว่าเอาเงินมาทิ้งให้สิ้นเปลือง สิ่งของนั้นมันไม่ใช่เงินของแก แกก็ควรจะเก็บไว้ ไม่ดีกว่าหรอเก็บไว้ใช้ในยามที่ติดคุกจะดีกว่าไหม ไม่มีคำว่าพอเพียงในหัวใจ ผัวเมียคู่นี้ค่ะใช้เงินอย่างบ้าคลั่งและทำทุกอย่างชดเชยสิ่งที่ขาดในอดีตแต่ไม่มีค่าอะไรเพราะใจเขาไม่รู้จักพอ มันใกล้จะบ้าและป้ายาน ยิ่งใกล้วันเข้ามาคนเรามันจมไม่ลง หลงเหลิงอวดดีจนทำให้ไร้สติทำอะไรแบบขาดการไต่ตองเราจะเห็นแต่ความพิลึกพิลึกของพวย ของให้ฟรีไร้ค่าในสายตาคนรับเพราะไม่ต้องทำงานหาเงินเองจะทุบจะรื้อเลยไม่เคยเสียดาย FC จะให้ใคร ให้เขานำไปสร้างอาชีพเพื่อหาเงินได้เองดีกว่า เพราะเด็กคนหนึ่งตายเราจึงได้เห็นหลากหลายมิจฉาชีพที่รายวนเป็นปีศาจอยู่รอบกายสองจำเลย เห็นปีศาจที่คอยเกาะดูดเลือดหาผลประโยชน์ปีศาจที่อยู่ในเสื้อผ้าที่ห่อกายในรูปแบบที่หลากหลายและการแสดงตัวที่แตกต่างกัน กรณีที่สร้างบ้านถ้าเกิดมีการต่อเติมบ้านจนทำให้พื้นที่บ้านต้องชิดรั้วบ้านสามารถชิดได้แต่ต้องได้รับการยินยอมจากเพื่อนบ้านเป็นลายลักษณ์อักษรทางที่ดีถ้าไม่อยากมีเรื่องราวที่ยืดยาวและเป็นปัญหาให้เว้นระยะห่างตัวบ้านจากรั้วบ้าน หรือแนวดินไม่น้อยกว่า50เซนติเมตรแต่ยังคงต้องเป็นผนังทึบเช่นเดิม ผนังบ้านที่มีประตูหน้าต่างต้องมีระยะห่างจากแนวรั้วอย่างน้อย2เมตร ตัวบ้านชั้น1และชั้น2จะต้องอยู่ห่างจากรั้วอย่างน้อย2เมตร หากเป็นบ้าน3ชั้นต้องอยู่ห่างจากรั้วอย่างน้อย3เมตร ใน FC จำเลยบอกว่าลุงอยู่วังเยี่ยมดีแล้วน่าอยู่กว่ากกอกกกอกไม่ดีอยากให้ลูกๆทั้งสองของจำเลยได้อยู่ที่บรรยากาศสภาพดีๆแบบวังแย่แล้วกลับมาทำไม อยู่ได้หรอ ได้แอร์ตัวหนึ่งถือว่าคุ้มแล้วคิดคอนเทนต์ได้อีกค่อยกลับไปอีก หลังคาที่ยื่นเลยรั้วมันยังไม่ยอมรื้อออกเลยเก่งไหมล่ะ ยูทูบเบอร์และจำเลยขอบคุณน้องชมพู่กันยังที่มีเงินร่ำรวยทุกวันนี้ ว่างมากก็ชวนพวกยูทูบเบอร์ไปทุบพญานาคสิลุงพวยชอบทุบไม่ใช่หรอ ทำแล้วทุบทิ้งแล้วทำไมเพื่ออะไรเงินมีมากหรือ FC ใจดี งงวันช่องนั้นด่วน อะไรนักหนายังมีคนเข้าไปดู FC จะดูรอวันเดินเข้าสักที พิจารณาดีๆเหมือนทำคุกให้กับตัวเองอยู่ก่อนเจอของจริงคนปกติไม่ทำกันแบบนี้ มีแต่บ้านต้องโปร่งโล่งสบายกรรมมันบังตา ป้าเขียนได้ถูกใจผมมากมันยังจะมาว่าเพจ FC ทนายเพราะมันยึดติดกับคำอวยคำเยินยอจนไม่รู้จักข้อผิดพลาดของมันก็แปลกใจอยู่กันทั้งหัวงอกหัวดำแต่ยักษ์ไม่มีใครช่วยมันคิด ช่วยให้คำปรึกษามันเลยสองคนผัวเมียช่องใหญ่นี้ สรุปแล้วมันมีความจริงใจ กับคนเต็นอย่างที่ FC มอบโลกเป็นช่องที่มีคุณภาพที่สุดยอดวิวเยอะสุด คนไหนๆก็มาอ่านทุกวันหัดเอาคำติชมไปปรับปรุงแก้ไข และมองดูรอบตัวเองบ้างว่ามีใครรักคนแต่นจริงไหมนอกจากวันๆตามถ่ายตามอวยหาเรื่องมาให้ พิจารณาดีๆเหมือนทำคุกให้ตัวเองอยู่ก่อนเจอของจริงคนปกติไม่ทำกันแบบนี้มีแต่บ้านต้องโปร่งโล่งสบายกรรมมันบังตา